เออ กุล ได้รถใหม่มาตึงเตื้อ ฉันฝากเอารถฉันน่ะไปหาร้านที่มีติด GPS ด้วย ติดฟิล์มด้วย แล้วก็ติดกล้องด้วยนะ เอาที่มีครบๆ ในที่เดียวอะ ฉันฝากด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณโฟม ดิฉันมีที่หนึ่งค่ะ รับรองเลยว่าคุณโฟมต้องชอบแน่
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
ร้านหมูลำปางเจ้า
เจ้า วันนี้ลูกค้าสนใจฮับบริการด้านไหนดีเจ้า เดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วจ้า ใครที่กำลังมองหาร้านติดกล้องหน้ารถ ติดฟิล์มรถ ติด GPS ต้องมาเลย ร้านหมูลำปาง ร้านประดับยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในลำปาง ร้านใหญ่ขนาด มาที่เดียวครบจบที่พี่โฟมต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นบริการตรวจเช็คช่วงล่างรถยนต์ บริการติดกล้องหน้ารถ ที่บอกเลยว่าจะเอาแบบไหน ราคาไหน ตี้ร้านเปิ้นมีบริการหื้อหมด บริการติดฟิล์มรถ ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ 3M และ Hi-kool ที่ใหญ่ที่สุดในลำปาง รับรองว่าได้ของแต๊แน่นอน พร้อมมีห้องติดฟิล์ม วางใจได้ หายห่วงเรื่องฝุ่นละอองติดกับฟิล์ม รับประกันงานเนี๊ยบ ด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า 30 ปี เชื่อใจได้เลยเจ้า ที่สำคัญ ใครที่ใช้รถไฟฟ้า ที่ร้านก็ยังรับ maintenance ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าเจ้าแรกเจ้าเดียวในลำปาง มีบริการถึงหน้าบ้านอีกด้วย แล้วอีกอย่าง อุปกรณ์ประดับยนต์ที่ร้านมีให้เลือกใช้ละลานตาไปหมด จะมาสายเรียบหรูดูแพง หรือว่าน่ารักสุดคิ้ว ที่ร้านก็มีให้เลือกหมด และเปิ้นขายส่งตวยนา ราคาถูกขนาด และที่ร้านมีสต็อกสินค้าเยอะมากๆ ใครสนใจอะไร รุ่นไหน ยี่ห้อไหน มาสอบถามที่ร้านได้เลยจ้า ร้านหมูลำปาง เปิดบริการจันทร์ถึงเสาร์ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น และวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็น พิกัดน้องรถม้าแปะไว้ให้ในแคปชั่นเด้อ